สวัสดีครับผมโป้งชัยลินนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดหนองคายต่อด้วยเลยนะครับแล้วก็ตีกลับมาที่อุบลนะครับระยะเวลาการเดินทางอยู่ที่สี่วันสามคืนผู้ร่วมทริปของเรานะครับก็จะมาจากภูเก็ตนะครับซึ่งขับรถมาหาผมได้สองวันแล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปหาเขาที่ปั๊มน้ำมันก่อน จุดแรกนะครับเราก็มาอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันเจลแมก่อนนะครับมารอท่านสุลต่านเจมส์นะครับซึ่งเขามาไกลมากนะครับจากภูเก็ตมาแบบด้วยใจจริงๆภูเก็ตมาอุบลแล้วจะไปทริปเลยกับผมอีกไม่ธรรมดามากนะครับเดี๋ยวรอแกก่อน น่าจะอีกสักพักครับเรานัดกันไว้เจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินรอเขาก่อนแล้วกัน มาละท่านสุลต่าน ยินดีต้อนรับท่านสุลต่าน
ครับ
สวัสดีครับ หลับเต็มอิ่มไหม
ตองที่ตองที่หนึ่งวันนี้เราไปไหนพี่
หนองคายหนองคายก่อน
โอ้หนองคายใกล้
แวะเติมน้ำมันนะครับผ่านมาแล้วสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับเหลืออีกครึ่งทาง พักแป๊บพักรถแป๊บนึง แห้งไหมครับท่านสุลต่าน
ๆเมื่อคืนไม่ได้ดื่มเมื่อคืนไม่ได้
อ๋อไม่ได้ดื่มอ่ะ
เอาคืนนี้ไม่แน่
เตรียมหาเลยเตรียมเช็คเลยว่ากินอะไร วันนี้เราพักกันอยู่ที่ ฮะ อากาศร้อนใช้ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลุ้นกันว่าที่เลยอากาศจะเย็นหรือเปล่า สำหรับวันที่สองนะครับ เดี๋ยวเราสองคนจะเดินทางไปที่วัด
อ่ะตากเสื้อครับ
ผาตากเสื้อตากผ้าตากเสื้อไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราออกจากที่พักแล้วก็ ไปหาอะไรอร่อยๆทานกัน ไปเลย เมื่อกี้กำลังจะออกเดินทางนะครับ เจ้าถิ่นเขาบอกว่าให้แวะ กินร้านกาแฟชื่ออะไรนะ
เวียก
เวียด
เวียดนาม
เขาบอกให้มาทางนี้
มาเลย
มาแล้ว ร้านกาแฟเวียดนะครับ เวียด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  มันชั้นสองได้ไหมครับ อ๋อไม่ได้เปิดงั้นเอาตรงข้างในดีกว่า กาแฟไส้งอนเย็น ทางไป Skywalk Skywalker ก่อนจะเข้าไปตรงลาน Skywalk นะครับ เราก็จะต้องใส่นี่ก่อน ถุงครอบ ร้านหนึ่งแปดแปดคาเฟ่นะครับ เราแวะมาชมวิวที่บ้านติดดินนะครับน่าจะเป็นร้านกาแฟที่สวยมาก วันนี้เรามีเจ้าถิ่นพาเที่ยวนะครับ เจ้าถิ่นพาเที่ยว สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะครับ เรามาฝากท้องกันที่ร้านเจ๊เจี๊ยบ เมืองเลย น้ำพัดลมก็จะเป็นแบบจิ้มจุ่ม เป็นชุดๆ ถึงที่พักแล้วนะครับ คืนนี้นอนนี่นะ